สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแม่แม่ FC ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง พ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาแม่แม่ FC นะครับผมมาดูบ้านพ่อใหญ่นะครับ บ้านพ่อใหญ่ก็อย่างที่แม่ๆนะครับ ได้ร่วมกันสร้างนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จตั้งนานแล้วนะครับผม นี่ครับ ควานแจ็คก็ยัง ไม่ได้พาพ่อใหญ่กลับมานะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่า ตอนฝนตกนะครับ จะมีน้ำขังไหมหรือว่า แฉะไหมนะครับ หรือเราจะแก้ไขกันยังไงต่อนะครับผม ครับก็เป็นโอ่งนะครับ ไปสำหรับรองน้ำให้กับพ่อใหญ่นะครับผมเพราะว่า บริเวณที่บ้านพ่อใหญ่ตรงนี้นะครับ น้ำประปาก็ยังมาไม่ถึงนะครับผม นี่ก็เป็นหลักนะครับที่ ควานแจ็คเทไว้นะครับ เมื่อหลายวันก่อนนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ หลักนี้นะครับใช้ปูนไปประมาณ4ถุงนะครับ ผมเห็นอีกคิวหนึ่งกับอีก2ถุงปุ๋ยนะครับ บริเวณพ่อใหญ่คือตอนนี้นะครับ ปัญหาคือนี่นะครับผมน้ำนะครับขังตรงนี้นะครับแฉะนะครับผม ข้างบนจะสูงนะครับ ตรงทางเข้านะครับ ฝั่งทางซ้ายมือก็แฉะนะครับ มีน้ำขังนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ผมบริเวณหลักของพ่อใหญ่ นะครับ ก็ แฉะนะครับ ผมพ่อใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะ เข้าอยู่ได้ก่อนนะครับ ดูก่อนครับผม นี่ครับมีน้ำขังแฉะแบบนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ แต่ก่อนก็เป็น ทุ่งนานะครับ ทำนาทำข้าวนะครับ เหมือน นาทั่วไปธรรมดานะครับ แต่ว่าเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ ตรงนี้ ควานเจ๊กเองก็ได้ถมนะครับ ถมที่ หนึ่งรอบแล้วนะครับ รอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็หมดไปหลายรถเหมือนกันนะครับ ผมแต่ว่า ก็ยังต่ำอยู่นะครับ ครับ ต่อไปที่เราจะแก้ปัญหาตรงนี้คือเราต้องหาครับหาดินมาถมก่อนนะครับ นี่ครับแฉะนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณหลักนะครับ ถ้าอยากให้ดีเลยนะครับ ถ้าอยากให้สูงเราก็ต้องถมนะครับ ถมให้เสมอ ตรงคอกวัวตรงนู้นนะครับ ผมให้เสมอกันนะครับ ตรงนี้ถึงจะได้ไม่ท่วมนะครับ เพราะว่า พื้นข้างบนตรงโน้นนะครับ ตรงที่เก็บฟางตรงบริเวณกอไผ่นะครับ สูงครับสูง ถ้าถมบริเวณตรงที่ หลักที่พ่อใหญ่อยู่นี้นะครับ ก็น่าจะถม2รอบนะครับ น่าจะสูงนะครับ ตอนแรกเราก็ได้ถมรอบเดียวนะครับเพราะว่า เอาตามงบประมาณนะครับผม ก็ยังต่ำนะครับ ยังแฉะครับ เราก็ต้องนะครับแก้ปัญหา ด้วยการนำดินมาถมก่อนนะครับ ดินมาถม เราก็จะถมบริเวณข้างๆหลักนะครับ อ้อมๆหลักของพ่อใหญ่ก่อนนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับ เข้าสู่ช่วงฤดูทำไร่ทำนา แล้วก็ดินก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มหว่านข้าว หว่านอะไรหมดแล้วนะครับ แล้วก็เข้าสู่ ช่วงฤดูฝนนะครับผม ก็เลยทำให้ดินหายากนิดนึงนะครับ โครงสร้างบ้านข้างบนก็ดูแน่นหนาดีนะครับผมก็ น่าจะคงทนนะครับ เพราะว่ามีลมมาหลายรอบแล้วก็ใช้ได้อยู่นะครับ ไม่มีอะไรปลิวออกหรือว่า เสียหายแต่อย่างใดนะครับ ดินตรงนี้เราก็ต้องหาดินมาถม ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำพ่อใหญ่มา ก็ถามว่า มีดินไหมนะครับ ก็ ต้องรอดูก่อนนะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าเขาจะมาดูให้วันนี้นะครับ ถ้าดิน จะมาถม ควานเจ๊กเองก็จะถมแค่บริเวณรอบๆหลักพ่อใหญ่ก่อนนะครับ ยังไม่ถมเป็นชั้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ หรือว่าถมเต็มพื้นที่นะครับ จะถมเฉพาะบริเวณหลักที่แฉะของพ่อใหญ่ก่อนนะครับผม ถ้าเราจะถมอีกรอบหนึ่งก็ต้องถมจาก ทางเข้ามาเลยนะครับ อีกรอบหนึ่ง ก็น่าจะใช้งบประมาณเยอะพอสมควรนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เราแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน คือถมครับ ถมไม่เต็มผมจะใส่สักประมาณ5รถถึง6รถนะครับ ใส่ตรงนั้นสัก2-3รถนะครับตรงที่มีน้ำแล้วก็ข้างบนนะครับ1รถแล้วก็ ตรงนี้อีก1รถครับ3 4 5 6น่าจะ6รถน่าจะพอดีนะครับ หรือไม่อย่างไรก็ ถ้ามีดินก็ต้องถมเยอะกว่านี้ ครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ แม่ๆก็ถามเข้ามาเนาะตอนไหนว่า จะพาพ่อใหญ่กลับมาบ้านนะครับ ผมนี่ผมก็มาถ่าย คลิปให้แม่ๆได้รับดูรับชมกันนะครับ ว่าที่ยังมาไม่ได้ก็เพราะว่าฝนตกหนักในช่วงนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ หน้าแล้งครับ เข้าอยู่ได้สบายเลยนะครับผม หลักนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ปูน4ลูกนะครับ ปูน4ถุงนะครับผม หินอีก1คิวแล้วก็ กับอีก2ถุงปุ๋ยนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ ไฟก็ไม่มีนะครับผมไฟก็ยังไม่มายังไม่มีเสาไฟ ตอนที่เราทำบ้านให้พ่อใหญ่ก็ ใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ น้ำตรงนี้นี่ปัญหาคือตรงนี้เลยนะครับ ปัญหาหลักเลยคือ ฝนสาดเข้ามาแล้วก็เป็นพื้นที่ต่ำนะครับ ก็ทำให้แฉะน้ำขังนี่ไม่แห้งง่ายนะครับนี่ ถึงแห้งก็จะเป็นโคลนนะครับ เป็นขี้เลนนะครับตมๆ ข้างบนจะสูง แต่ถ้าไม่มีดินนะครับ ถ้าไม่มีดินมาถมตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าผมจะดันจากฝั่งบนนู้นนะครับ ดินที่สูงๆนะครับทางเข้า ดันลงมาถมก่อนนะครับ แต่คิดไปคิดมาแล้วนะครับ น่าจะไม่พอเพราะว่า ดินข้างบนก็ไม่ได้สูงมากมายอะไรนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม ก็ต้องหาดินมาถมนั่นแหละครับ ถึงจะเข้ามาอยู่ได้นะครับ ถมเสร็จแล้วก็รอให้ ดินข้างล่างแห้งสักนิดนะครับ ถ้าฝนไม่ตกลงมาอีกนะครับ ถ้าฝนตกลงมาอีกก็แฉะนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ต้องรอดูอีกทีนะครับ หลักตรงนี้หลักหนึ่งนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ บ้านของพ่อใหญ่นะครับ ผมจะทำอีกนะครับ หลักหนึ่งนะครับ บริเวณตรงนู้นครับ ตรงเนินๆนู้นครับผม ตรงทางเข้าทำไว้หลักเวลา ย้ายเข้าย้ายออกนะครับ ช่วงที่ไม่มีฝนเราก็จะให้พ่อใหญ่ อยู่กลางคืนข้างนอกนะครับ ถ้ามีฝนกลางวันเราก็ ให้พ่อใหญ่อยู่ข้างในนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ ถ้าร้อนมากๆก็จะให้อยู่ข้างในบ้านนะครับ กลางคืนไม่ร้อนเราก็จะพาพ่อใหญ่ออกข้างบนนะครับผม ออกข้างนอกนะครับ ไปล่าม ข้างนอกกันนะครับ นี่ก็เป็นบ้านของพ่อใหญ่นะครับ ที่แม่ๆร่วมกันสร้าง ให้กับพ่อใหญ่ของเรานะครับ ผม ก็ต้องขอขอบคุณ แม่ทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ ครับวันนี้ผมก็พามาดูบ้านของพ่อใหญ่นะครับ มาเตรียมตัวนะครับ เพื่อที่จะพาพ่อใหญ่กลับมาบ้านนะครับ แต่ต้องรอดินมาถมก่อนนะครับ เรื่องหลักเรื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลักมาตรฐานเหล็กใหญ่นะครับผม ปูน4ลูก5ลูกไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ว่าจะหลุดจะขาดนะครับ เราจะมาแก้ปัญหาตรงที่ว่ามีน้ำขังก่อนนะครับ หาดินมาใส่ก่อน เรื่องราคารถดินนั้นก็ยังไม่ทราบที่แน่นอนนะครับ เพราะว่า ราคาก็ไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ดินหายากก็อาจจะราคานะครับ สูงขึ้นนิดนึง หรือว่าแพงขึ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามว่า เขาจะเอารถละเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็น ช่วงที่วิ่งไกลด้วยนะครับ เพราะว่าแถวบ้านเราไม่มีดินขุดแล้วนะครับผม เขาจะเอากี่บาทเอาเท่าไหร่ก็จำเป็นต้องให้เขานั่นแหละครับ เพราะว่าเราสั่งซื้อเข้ามานะครับ เราหาเองไม่ได้นะครับ แม่ๆท่านไหนก็นะครับ อยากจะช่วยนะครับ ผมช่วยดินเป็นดินเข้าบ้านพ่อใหญ่ก็ยินดีมากๆนะครับ ผมอาจจะคนละรถสองรถก็ได้นะครับ คุณแม่ครับ ครับ ผมให้พอพ่อใหญ่ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเข้าช่วงฤดูฝนแล้วนะครับ ครับเหตุผลที่ควานแจ็คยังไม่ได้เอาพ่อใหญ่มาก็จะประมาณนี้นะครับ คุณแม่นี่ครับแฉะนะครับ วันที่มาเทวันที่สองหลักนี้ก็นี่แหละครับแฉะวันนั้นเลยครับฝนตกแรง แล้วก็หนักมากเลยนะครับผม ครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแม่ๆที่ติดตามและรับชมคลิปของช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับ ผมก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็พามาดูนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ ที่จะพาพ่อใหญ่กลับมาบ้านนะครับ ผมท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแม่ๆมาก ๆเลยนะครับ ผม ที่ติดตามรับชมช่องของเรานะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแม่ๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ